นะครับ งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ได้มีท่านนี้นะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกอาชิรพัฒน์สิงห์ไทยขาว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านพิสุครับ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมกับพ่อเป็นไผกับลูกพ่อเขียวเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> นะครับกับลูกในบ้านมาได้เสริมที่ทางอาจารย์ที่บุญมานะครับ เรื่องนี้ที่ จัด แบบน้อยๆเราสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็ไอเริ่มเห็นว่า เรื่องนี้ กันว่า ขีดเดียวให้อยู่ในบ้านเนาะตอนนี้2 ขีดนี่ลอกไปหมดแล้ว นะครับวันนี้ก็ถือว่าเชิญคุณพ่อคุณแม่ มาร่วม นะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนนะครับตั้งแต่ รอบนี้จะเป็นรุ่น70ขึ้นไปนะครับเพื่อ มารับมอบ ของชำร่วย นะครับแล้วที่เหลือจากนั้น จะ นำส่งถึงบ้านผมจะไปเองครับ แต่ละครัวเรือนแต่ละบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่บ่ได้มาเมื่อนี้บ่ต้องเสียใจท่านคือผู้เสียสละ เป็นตัวแทนมาก่อน นะครับมารับก่อนเพราะว่ามันเสี่ยง ผมก็บ่อยากให้ คุณพ่อคุณแม่นี่ มาร่วมงานแล้วติดโควิดกลับไปอีกเนาะ นี่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้เป็นห่วงเพราะว่าก็เลยให้ตัวแทนแต่ละท่านคือผู้เสียสละได้คุณพ่อคุณแม่เป็นพ่อแม่คือเสียสละนะครับ มารับก่อนนะครับเพราะว่าอยู่บ้านเดี๋ยวก็สินำส่งฮอดบ้านทุกๆท่านนะครับทุกๆคนได้ทุกคนนะครับตั้งแต่60 ปีขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรื่องของ โควิดระบาดอย่างหนักไม่ธรรมดานะครับก็รอดหรอกเพราะเขาเลย จำเป็นต้องติดทุกคนแต่ว่าจะติดซาติดเร็วเท่านั้นนะครับ วันนี้เราก็มีทั้งทีมบริหารเจ้าหน้าที่พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนานสุขท่านผอ.รพ.สต.นะครับเชิญครับเชิญนั่งครับผอ.นะครับเชิญครับ นะครับกับท่านเนี่ยคือผู้เสียสละนะครับเมื่อนี้ที่เป็นตัวแทนมาเพราะว่า กระเสี่ยงอยู่ เนาะก็บ่อยากให้ออกจากบ้านนู่นแหละเพราะว่าถ้าผู้เฒ่าเป็นแล้วเนี่ยสิยากกว่าผู้สูงอายุนะครับต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ชูวิทย์อุตมะพ่อเชิญนั่งข้างที่นะครับ นั่งโซฟาข้างๆท่านผอ.นะครับ ครับ พ่อบ้านพ่อเบิ้งนะครับของเรายังมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวครับ ไม่อยาก คืออากาศมันเปลี่ยนเนาะ บ่เคยเห็นมันเดือน 5หนาวจักเทื่อ เจอ19องศาไป2มื้อผมก็เป็นไข้เหมือนกันแต่ว่าตรวจแล้วผ่านนะครับบ่ได้เป็นโควิดแต่ว่าเป็นไข้หวัด เพราะว่ามันหนาวเมื่อวันที่1ที่2ที่3ที่ผ่านมาเดือนเมษายนนี่แหละหนาวหนาวผิดปกติ แต่ทุกคนเนี่ยก็เริ่ม เป็นไข้เป็นไอเนาะผมกับคนหนึ่งที่เป็นหวัดน้ำมูกไหลอยู่ก็เลยกินยานะครับเมื่อนี้นะครับผมอยู่บ้านไม่ต้องเสียใจนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนที่มาเนี่ยเป็นตัวแทนมินิมินินะน้อยๆที่จริงถ้าจัดใหญ่ก็ ที่ท่านเชิญท่านสสมานำนะครับก็หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ทั้งส่วนราชการนะครับทั้งอำเภอก็ว่าให้จัดได้แต่ว่ากังวลเรื่องการสาดน้ำการ ตามประเพณีเขาต้องมีขบวนแห่เพื่อที่ขอฝนเขาช่วงฤดู เฮ็ดไร่เฮ็ดนาในห่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยฝนสิมาก่อน ฝนดีนะครับฝนดี ตกแต่หัวปีกันหนาวแต่หัวปี
ครับสวัสดีครับพี่น้อง ขอแนะนำตัว ผมผู้ใหญ่หมู่7บุญนำเวียงอินเป็นลูกพี่น้องของนี่แหละเป็นลูกเป็นหลานบ้านด่านศรีสุขนี่แหละครับ บ้านเดิมก็อยู่บ้านสุดกลาง อยู่บ้านเดียวกับท่านรองขานแหละครับ ก็ได้มาดำรงตำแหน่งอยู่ ห้วยบักพริกได้4 เดือน นะครับ ใหม่ๆหมาดๆอยู่เป็นป้ายแดงนะครับ ทำให้เราก็รถป้ายแดงขอขอบคุณท่านนายกและก็ท่านรองทีมงาน อบต.ทุกท่านด่านศรีสุขที่ให้เกียรติผมได้มาแนะนำตัวมื้อนี้ ขอขอบคุณพี่น้องผู้ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่หมู่7นะครับ เขาเอิ้นแต่ผู้ใหญ่
ครับ สวัสดีครับ เมืองมีหลายบ้านอยู่ จำได้ในบ้านเจ้าของแถวนี้เลย ครับกับมื้อนี้ ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ สงกรานต์ ปีใหม่ไทย มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่จะ มารอให้รดน้ำดำหัว นะครับก็ไม่อยากให้รอนาน เมื่อยแล้วล่ะเดี๋ยวมันแต่ละคนเนี่ยนั่งสังเกตดูนายกท่านพูดนานนิดนึง ก็ เลย ก็อยาก ท่านก็อยากให้รับรู้เนาะว่ากำลังทำอะไรอยู่ ในเมื่อเรียกเรามาแล้ว บางเทื่อก็บ่ได้ มันไม่ได้เข้าประชุมใน สภาด้วยกันเนาะ สำหรับผมนะครับก็ดีใจเนาะ ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ที่ ที่เราจะ รดน้ำดำหัวในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนเนาะเหมือนกับท่าน นายกท่านพูดอันนี้เป็นตัวแทนก่อนเดี๋ยวท่านจะได้ดูของผมเอาขึ้นรถไปแล้วเต็มเรียน ท่านจะไปนำมอบนะให้กับทุกท่าน นะครับ ส่วนอยู่ตรงนี้ ก็ เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ2 ถังนะครับน้ำมันนี้เอาพดมือนะครับพอได้โอสาใส่กันนะ เตรียมไว้2 ถังนะ
น้ำ
ก็จะได้สามหรอสามถังที่สามเลย
รถมือ สามถัง
เรา ข่าวแล้วถังที่สามนะครับก็อยากจะให้ทางสาธารณสุข
สวัสดีครับ พ่อตาแม่ยายพ่อแม่ทุกท่านครับ ผมก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่รพสตนี่แหละครับ ก็เมื่อนี้ก็มาพบปะผู้สูงอายุครับ บ่ค่อยได้จัดกิจกรรมพอปานใดนะครับตั้งแต่มาอยู่นี่เพราะว่ามันก็ติดภาวะโควิดนี่เนาะก็เลยบ่ค่อยได้เห็นหน้า